สวัสดีครับผม นี่เรามาเยี่ยมเจ้าพลายน้อยครับผม ของแล้วครับยืนหลับอยู่ครับ วันนี้แดดออกนะครับนี่ หลับอยู่ครับหลับอยู่ แข็งแรงแล้วครับ วันนี้เจอแดดวันแรกครับผมวันนี้ น่าจะหมดแล้วมั้งครับผมพายุนะ วันหลับแต่เช้าครับ อยู่กับพ่อพลายน้อยครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยเนาะ ยืนหลับครับผมยืนหลับ ยืนตากแดดครับตากแดด เจอฝนออกมาก็เจอฝนเลยนะครับ สมบูรณ์มากครับผมกินนมเก่งครับแม่ๆครับ คุณแม่ยังไม่หลับเลยนะตั้งแต่ออกมาเนาะครับ ลืมตาไม่ขึ้นครับลืมตาไม่ขึ้น
โอ้ยืดได้ท้องเมเลย
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว ตื่นแล้วหานมกินต่อ คุณแม่ยังไม่ได้นอนนะครับผมน้ำตาไหล นะครับ เจอแดดวันแรกครับผม วันที่สองนะครับผมวันนี้วันที่สองของน้องครับ แข็งแรงครับสมบูรณ์ พร้อมลุยแล้วครับ เดี๋ยวได้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ไปหาหมอไปฉีดยาวัคซีน
เมื่อคืนยุงเยอะนะครับผม พ่อควานนี่จุดยากันยุง
ไปฉีดเข็มหนึ่งแล้วพูน
นะ ไล่ยุงครับฝนตก
ตั้งแต่ด้น แล้วมันเขานัดมื้อนี้
ยุงเยอะครับ
จะไปเอาใส่ตะบัดเนี่ย คือบอกไปเอามอง ค่อยพาจะไป เอ้ยน้อง โอ้เต้นเกี่ยวแป๊บเดียวเลยถ้านี่
หลับดีครับยืนหลับเลย
มันเมนโม รถพวกเขาเล่นเข้าไปซื้อที่ตัวเอง
ให้เขาอยู่รถน้อยนี่รถมอไซค์
น้ำลายไหลครับผมน้ำลายไหล
แม่นอยู่ แข็งแรง
ไม่เป็นไรครับอยู่ใต้ท้องแม่ครับ
หน่อย
ครับอาการโดยรวมดีขึ้นครับผมวันที่2เนาะครับ จะเป็นเจ้านมใหญ่แล้วครับผมดู แขนขานะครับผม สมบูรณ์มากครับขาใหญ่ครับ หานมกินแล้วครับ ตื่นมาก็กินเลย หาเจอไหมหาเจอไหม นะครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ กินนมตอนเช้าๆครับ นี่จะได้กินไหมนะ เจอแล้วครับเจอแล้ว อิ่มแล้วครับ กินนมเก่งครับกินนมเก่ง
มันนอนได้ย่ำคืน ย่ำนี่
ยังไม่อิ่มครับ เอา จะได้กินไหมเอา อ่าน จำได้แล้วครับนมอยู่จุดไหน ดูควานตัวน้อยครับ ง่วงวะขอได้ไหมนี่
สวัสดีค่ะก่อน
ฮะ
สวัสดีค่ะก่อน เร็ว
โอ้กลัวพ่อควานกล้วยหอมมาลักช้างได้นี่ครับผม แล้วกินนมอิ่มแล้วครับเดี๋ยว ขายาวๆครับผมดู อิ่มแล้วเดินเล่นได้ครับ ไหนจะไปวิ่งเล่นเหรอ <laughs> จะหนีแล้วครับหนีไปเล่นแล้วครับ ได้ชื่อแล้วเหรอ
เสกสรร
ฮะ
เสกสรร
โอ้พลายเสกสรรครับผมแม่นี่ได้ชื่อใหม่ นี่ น้องพลายเสกสรรเนาะครับ นึกว่าชื่อเซนลุปเมื่อตะบัด
นะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ้เสกสรร
เสกสรร ชื่อมันไอโซไอโลโซเลยนะ <laughs> นี่ มีชื่อแล้วครับผมแม่ๆครับ น้องเสกสรรครับ
บอซื้อสันติ
ผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวประความมาอัปเดตให้แม่ๆได้ดูบ่อยๆเนาะครับผม น้องเสกสรรเนาะครับผม ขอบคุณครับ